ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสปป.ลาวนะครับ คือตอนนี้เขามีนโยบายนะครับ คือนโยบายเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนเขาแหละ คือประชาชนชาวลาวเขาคิดเห็นเขาคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เขาคิดแคมเปญนี้ขึ้นมา นั่นก็คือ เซฟเงินกีบนะครับ คือ ใครก็ตามนักท่องเที่ยวจากที่ไหนก็ตามที่เขามาเที่ยวลาว คุณต้องเอาเงินกีบเท่านั้นไปใช้จับจ่ายใช้สอยในประเทศลาวในสปป.ลาว คือว่าง่ายเขาไม่รับเงินตราต่างประเทศดอลลาร์เงินบาท หรือยูโรเขาไม่รับ เขาอาจจะรับเฉพาะเงินกีบหรือไม่ก็เงินหยวนนะครับ ก็อาจจะรับ เงินสองสกุลนี้ คือเขาคิดว่านโยบายแบบนี้การกระทำแบบนี้มันจะช่วย พยุงค่าเงินกีบของเรา ไม่ให้เฟ้อหนัก แล้วก็ช่วยพยุงเศรษฐกิจของเราให้อยู่รอดนะครับ คือเขาก็คงจะไม่เข้าใจ นะครับ คงจะไม่เข้าใจว่า ถึงแม้ว่าร้านค้าเล็กๆร้านค้าชุมชนเนี่ยรับเฉพาะเงินกีบ แต่ร้านใหญ่ๆห้างใหญ่ๆเนี่ย เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับเขาทำอย่างนั้นไม่ได้ คือเขาก็ต้องรับหมดแหละ เงินสกุลต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์เงินบาทเงินหยวนเงินยูโรเขาต้องรับหมดแล้วตามห้างใหญ่ๆเนี่ยถ้ารับเฉพาะเงินกีบนี่มัน ทำไม่ได้แน่นอน เจ๊งแน่นอน ด้วยเหตุนี้ลาวเองก็คงถ้าคืนเป็นแบบนี้นะผมว่าลาวคือตอนนี้ก็ ถ้า คอนเทนต์นี้ยังคงดำเนินต่อไป ลาวจะไม่มีเงินตราต่างประเทศมา สะสมไม่มีเงินตราต่างประเทศมาเก็บไว้ในคลังสำรองและไม่ สามารถที่จะเอาไปชำระหนี้ต่างประเทศได้ และยิ่งไปกว่านั้น เขาก็มี นโยบายให้คนลาวที่ทำงานอยู่ที่ไทยเนี่ยกลับมาทำงานที่ลาวมาร่วมกันพัฒนา ประเทศของเขาแหละ แต่ชาวลาวที่เขาไปทำงานต่างประเทศเขาปฏิเสธที่จะกลับมา คือกลับมามันค่าแรงมันถูกอะ แต่ข้าวของเครื่องใช้มันก็แพงขึ้นเขาคงจะไม่คิดกลับมาแน่นอน หมอบางคนเนี่ยหมอพยาบาลข้าราชการของเราเนี่ย ก็ต้องลาออกมาทำงานที่ไทยบางคนมาเป็นแม่บ้าน บางคนมาทำงาน รับจ้างใช้แรง นะครับมาทำงานโรงงาน ซึ่งเงินเดือนก็สูงกว่าที่ลาวอยู่แล้ว สูงกว่าที่ลาวอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมีข่าวลือว่า ให้ทางการลาวปิดด่านระหว่างไทยกับลาวนี่ให้ปิดด่าน คือไม่ติดต่อกับไทยว่างั้นเถอะ ถ้าทำอย่างนั้นจริงลาวพังแน่นอนเพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่นำเข้าไปขายในลาวนั้นเป็นของไทย ค่าใช้ สินค้าของไทยนั้นก็ต้องบอกว่ามีคุณภาพ แต่ราคาไปขายที่ลาวมันก็จะแพงขึ้นตามขนส่งตามระยะเวลาขนส่งตามการเดินทาง สมมติว่ามาม่าบ้านเฮาบะหมี่กึ่งเซเว่นลูกนี่ ซองละ 7-8 บาทแต่ถ้าไปขายที่ลาวซองละ30 กว่าบาทณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ แล้วทำไมเราไม่เอาสินค้าจีนเข้ามาคือสินค้าจีนก็มี สินค้าจีนก็เข้ามา สินค้าเวียดนามก็เข้ามา ของเกาหลีก็เข้ามาบ้างญี่ปุ่นก็เข้ามาแต่ ด้วย การที่ไทยเนี่ยกับลาวนี่ซื้อขายติดต่อกันมานานสินค้าของไทยก็เลยกลายเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มีหลายคนเชื่อว่าสินค้าของไทยนี่มี คล้ายๆว่าแบบทันสมัยหรือแบบมีคุณภาพพูดว่ามีคุณภาพก็แล้วมีคุณภาพกว่าของจีนแน่นอน ในความคิดของชาวลาวนะครับ ซึ่งลาวเนี่ยเป็นหนี้คือเจ้าหนี้ใหญ่ก็คือจีนจีนก็ให้เงินกู้ลาวมาสร้างถนนมาสร้างทางรถไฟ คือจีนเขาวางแผนมาเยอะเลยล่ะคือวางแผนว่าจะ ทำทางรถไฟผ่านลาวเข้ามาไทยไปยังมาเล ซึ่งการที่จะผ่านเข้าไทยนี่ทางรถไฟจีนผ่านเข้าไทยก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วยิ่งไปมาเลก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า ไทยเนี่ยเขาก็คงจะเราเนี่ยคือไทยเนี่ยคือ เขาศึกษามาก่อนว่าง่ายคือศึกษาเรื่องราวต่างๆมาก่อนอยู่แล้ว จีนเองเขาก็คงจะวางแผนว่าคือต้องการที่จะคุมเศรษฐกิจในอาเซียนทั้งหมดเลยแหละแต่มันคงจะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าเราเนี่ยก็เหมือนว่า ไม่มีที่ไปก็เลยต้องไปยืมเงินจีน แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นลูกหนี้ของจีนด้วยเงินจำนวนมหาศาลนี่แหละ นโยบายชิดเซฟเงินกีบนี่มันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ช่วยเศรษฐกิจเราไม่ได้เลย มันตอนนี้ค่าเงินกีบมันเฟ้อแล้ว ก็เหมือนอย่างประเทศบางประเทศนะ เงินตรานี่มันมีความหมายเลยไปซื้อไข่แค่ฟองเดียวก็ ต้องแบบเป็นกระสอบก็มีอย่างซิมบับเวนี่ก็ เงินสถานการณ์ตอนนั้นก็เงินเฟ้อเงินอะไรต้องหันมาใช้เงินสกุลต่างประเทศแทน ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นี่ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็คงจะลดน้อยลงแน่นอนยิ่งตอนนี้ก็เริ่มลดแล้วล่ะ เริ่มลดน้อยลงแล้วก็เนื่องจากไม่รับเงินกีบ ไม่รับเงินต่างประเทศให้ใช้เฉพาะเงินกีบถ้านักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวที่ลาวก็ต้องไปแลกเป็นเงินกีบ แต่เวลานักท่องเที่ยวจะกลับบ้านนี่ จะเอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินสกุลตราต่างประเทศก็ต้องบอกว่า หาที่แลกยาก หาที่แลกยาก และอัตราการแลกที่ลาวนี่ลาวก็กำหนดเองนะประชาชนคนลาวกำหนดเอง คือกฎมันเลทที่ต่ำกว่าสากลเขากำหนดไว้นะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับผิดกฎหมายอย่างแน่นอน ก็ต้องมาดูว่าคอนเทนต์แบบนี้ ที่ลาวมันจะสำเร็จไหม ผมเชื่อว่าไม่สำเร็จหรอกนะครับ ผมเชื่อว่าไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ แต่เขาก็มีความคิดที่ดีนะครับ เขาก็อยากจะช่วยประเทศของเขา แต่บางทีมันก็คือ มันคิดในทางที่ผิดแหละว่าครับพูดง่ายๆคืออาจจะไม่รอบคอบก็ได้นะครับกับ คอนเทนต์แบบนี้คงจะอาจจะคิดไม่รอบคอบนะครับ ซึ่งผลกระทบก็ต้องตามมาอย่างแน่นอนหลายอย่างเลยแหละ